ภายในงานพระครูภาวนาสุทธิวิเทศ ท่านประธานสงฆ์ นำสาธุชนทั้งชาวไทยและชาวท้องถิ่น ปฏิบัติธรรมร่วมกัน ก่อนที่จะได้ประกอบพิธีกล่าวคำอาราธนาศีลห้า และพิธีอุทิศส่วนกุศล โดยมีครอบครัวสมพรเป็นประธาน ส่วนกัลยาณมิตรนิวาสใสสมพร ได้จุดเทียนธูปหน้าพระพุทธและหน้าพระธรรม พร้อมกันนี้คณะสงฆ์ก็ได้สวดพระพุทธมนต์ ส่วนประธานและสาธุชนได้ร่วมกันทอดผ้าบังสุกุลจีวรหน้าคณะสงฆ์ ในการนี้คณะสงฆ์ได้พิจารณาผ้าบังสุกุลจีวร จากนั้นเป็นพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยมีกัลยาณมิตรวันเพ็ญ กัลยาณมิตรสมยศ ช่างโทรเลข เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พร้อมทั้งน้อมถวายไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ ก่อนที่จะได้ร่วมการตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง และถวายภัตตาหารเพลแด่คณะสงฆ์ ในโอกาสนี้กัลยาณมิตรสุรินทร์ จตุรพิธ ได้ให้ความรู้ในพระพุทธศาสนาแก่ชาวท้องถิ่นเรื่องบุญ ว่ามีประโยชน์และเกิดขึ้นได้อย่างไร ซึ่งชาวท้องถิ่นที่ได้มาร่วมกิจกรรมในวันนี้ ต่างรู้สึกประทับใจได้ข้อคิดจากการใช้ชีวิต และการฝึกสมาธิเป็นอย่างมากค่ะ